สวัสดีครับ ช่องผู้พันเมืองลับแลครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมา ใช้วิธีการซ่อมแซมนะครับถ้วยน้ำที่ให้ไก่นะครับไอ้ถ้วยน้ำนี้เป็นถ้วยน้ำแบบอัตโนมัตินะครับอันละ10 กว่าบาทเนี่ย นะครับเมื่อเวลาเราใช้งานใหม่ๆก็ใช้งานดีครับมันก็จะมีที่ปรับระดับตรงนี้นะครับน้ำไหลเต็มถ้วยน้ำก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับเวลาไก่มากินน้ำหรือว่าสัตว์มากินน้ำเมื่อน้ำหมดถ้วยมันก็จะไหลลงมาให้อัตโนมัติแต่เมื่อใช้งานไปนานครับไอ้เจ้าตัวเนี่ยครับที่หมุนปรับระดับอัตโนมัติเนี่ยบางทีบางครั้งมันมีหัวเข็มแล้วหัวเข็มมันเสียครับ น้ำแทนที่จะออกตรงนี้มันก็ออกเหมือนกันฮะแต่ว่ามันจะหยดขึ้นบนบริเวณบนหัวตรงนี้ เนี่ยไอ้หัวตรงนี้ที่มีรูอยู่เนี่ยครับมันจะหยดไหลย้อนแล้วก็ทำให้น้ำหยด ทั้งวันนะครับสำหรับวิธีการแก้อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เผื่อใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับก็จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วก็ใช้งานได้ไปนานๆจากการที่น้ำหยดออกบริเวณบนหัวเหมือนดันขึ้นมาครับก็ใครเจอวิธีการนี้ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ กาวแท่งนี่แหละครับไอ้กาวที่จับปืนปากกาความร้อนเนี่ย ใช้ความร้อนนะครับ เอากาวน้ำออกมาแล้วก็หยดใส่ไปด้านในนึงงี้เพื่อให้อุดตันบริเวณตรงนี้ไว้นะครับนี่ก็แบบนี้ครับ นี่อันนี้นะครับจ่าก็เอากาวร้อนเนี่ยกาวแท่งเนี่ยอุดลงไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับเพียงเท่านี้นะครับ เจ้าน้ำที่มันจะซึมหยดบริเวณบนหัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ถ้วยเนี่ยใช้งานได้มาปกติอย่างเดิมนะครับปรับระดับน้ำได้เหมือนเดิมแล้วก็น้ำก็จะไม่หยดนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำในถังเนี่ย ไม่หมดเร็วเกินไปนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับที่ เจอปัญหานี้นะครับก็สามารถเอาวิธีการแบบนี้นะครับ ไป ลองใช้ดูนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อก๊อกน้ำแบบนี้ใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ